สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ เขามาพบกับอ่าท่านผอโกวิทบุญเฉลียวนะครับสิมาคุยถึงสาระเกี่ยวกับการเลี้ยงวัวขุนนะครับเลี้ยงวัวขุนช่วงนี้เป็นแบบใดแน่นะครับ การตลาดเป็นแบบใดแน่นะครับแล้วก็สำหรับผู้หัดใหม่เริ่มใหม่นี่ต้องเตรียมหยังแน่นะครับมื้อนี้เฮาสิมีคำตอบแล้วก็มาฟังอาจารย์เพิ่นเว้านำกันนะครับ ไปกันเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่ก็มาพบพ้อกับอาจารย์พอโกวิท
บุญเฉลียว
บุญเฉลียวนะครับ อีกคลิปหนึ่งนะครับมื้อนี้นะครับ ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับอ่าเขามาขอความรู้กับอาจารย์นะครับ เกี่ยวกับคันอยากเลี้ยงวัวขุนนี่เริ่มต้นจังไดครับอาจารย์
ครับถ้าสิเลี้ยงงัวขุนนี่หนึ่งก็ต้องถามว่าเฮาสิขุนส่งผู้ใด
ครับ
ถ้าเฮาสิขุนส่งจีนส่งเวียดนามส่งเขมรส่งลาว
ครับ
มันสิเป็นงัวตัวผู้
ครับ
อ่าพันธุ์หยังก็ได้
ครับ
โดยเฉพาะเขานิยมมากที่สุดก็คือพันธุ์ลูกผสมชาโลเลหรือลูกผสมแองกัสผสมแบงกัสผสมบีฟมาสเตอร์พวกนี้ล่ะโดยใส่แม่พันธุ์อ่าบรามันนี่เป็นแม่พันธุ์หลัก
ครับ ครับ อืม
นะครับ ที่นี่ถ้าเป็นตัวผู้อะขุนขุนสามารถขุนส่งเขาได้
ครับ
น้ำหนักก็แล้วแต่เขาต้องการตลาดส่วนใหญ่ที่เคยเฮ็ดผ่านมาก็คือประมาณห้าร้อยกิโลขึ้นไป
ครับ
นะครับส่วนประมาณสี่ร้อย สามร้อยก็มีอยู่เป็นบางช่วงที่เขารับรับซื้องัวช่วงนี้นะครับ
ครับ
น้ำหนักส่ำนี้
ครับบัดนี้งัวนี่เราต้องเอามาแต่ไสครับอาจารย์
อ่างัวนี่มันมีสองส่วน
ครับ
ส่วนหนึ่งไปซื้อจากตลาดหรือซื้อจากสมาชิกในหมู่บ้านต่างๆที่เขาผสมลูกงัวนี่ไว้
ครับ ครับ
อันที่สองก็คือลูกงัวเจ้าของเองหรือลูกงัวสมาชิกในกลุ่มซึ่งอยู่ในกลุ่มนี่ก็ไปซื้อจากตลาดส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งก็ซื้อจากสมาชิกนำกัน
ครับ ครับ ครับ
เพราะบางคนเนี่ยเขาสิเลี้ยงแม่พันธุ์แล้วผสมไว้
เป็นต้นน้ำเนาะอาจารย์เนาะ
กะว่ามัน อ่าต้นน้ำเขาเลี้ยงกะว่ามันยานมหรือปีหนึ่งเขาก็ไปซื้อเอา
ครับ
นะครับซื้อราคาประมาณ สองหมื่น กว่าบาทแต่ก่อนเนาะ
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็มันก็สิแพงกว่านั้นขึ้นไปนิดนึง
ครับ
เพราะว่าอ่าผมเองก็บ่ได้ขุนมาช่วงโควิดนี่ก็เลยมีแต่แม่พันธุ์ก็เลยแต่ถามสมาชิกแล้วว่างัวช่วงนี้มันก็ค่อนข้างจะแพง
ครับ ครับ
อ่าอันนี้คือขุนขุนทั่วไป
ครับ
ส่วนนำตลาดบ้านเฮาบ้านนี่ตลาดเคียงนำบ้านเฮาที่มีเคียงนำอำเภอต่างๆนี่เป็นตัวแม่เขาก็เอาแม่เป็นหมันแม่เป็นขาทกแม่เป็นโตดำโตด่างเขาเอาหมดนี่ตัวแม่ตัวผู้เขาก็เอา
ครับ
อันนี้เขามันอ้วนเขาก็ไปชำแหละไปขานำท้องถิ่นเฮานำตำบลต่างๆ
ครับ
อันนี้ก็มีคือกัน
ครับ
นะครับ
ตลาดนี่คืออาจารย์แบ่งออกเป็นสอง สอง
สองสองส่วน
สองส่วนเนาะ
อ่าตลาดหนึ่งตลาดส่งออก
ครับ
อันหนึ่งตลาดท้องถิ่น
ครับ
ครับ
ครับบัดนี้ อ่าอยากให้อาจารย์เว้าถึงว่าคันสิเลี้ยงส่งออกเนี่ยเราต้องไปติดต่อไผอาจารย์
อ่าถ้าเลี้ยงส่งออกนี่มันต้องมีกลุ่ม
อืม
พอเวลาเขามาจับงัวต่างๆนี่คือขายตัวเดียวมันขายยากว่าไงจ๊ะมันต้องอย่างหน่อยจะสิบหกตัวขึ้นไป
อ๋อ ครับ
สิบหกตัวถึงสามสิบสองตัวมันเต็มรถพ่วงหนึ่งเพราะฉะนั้นเมื่อเขามีกลุ่มมีหมู่ผู้นี้เลี้ยงสองตัวสามตัวสี่ตัวก็กะว่ามันอ้วนแล้วเขาก็
ครับ ครับ
สามารถติดต่อพ่อค้าเขามาเบิ่งเขามาเบิ่งเขาพอใจเขาก็จับไป
ครับ ครับ
ตัวใดที่มันอ้วนเต็มที่เขาก็เลี้ยงต่อ
ครับ
นะครับ
ครับ
ถ้าเขาเลี้ยงผู้เดียวมันเลี้ยงได้บ่เลี้ยงได้แต่มันใส่เงินหลาย
ได้ใช้ทุนหลายเนาะอาจารย์เนาะครับ
ใส่ทุนหลายเพราะงัวตัวหนึ่งก็ใส่ทุนโอ้หลายเติบหลายหมื่นนะว่าไงจ๊ะ
ครับ
เขาขายตัวหนึ่งตัวหนึ่งงัวหกเจ็ดร้อยก็ได้ตัวละประมาณหกเจ็ดหมื่น
ครับ
ประมาณนี้เพราะต้นทุนมันก็ต้องว่าบ่ต่ำกว่าสามสี่หมื่นนะแต่ละตัว
ครับ ครับ
หรือผู้ใดมีเงินเฮ็ดเองผู้เดียวก็ก็ได้คือกันแต่ว่าถ้าเว้าถึงว่าการร่วมกลุ่มกัน
ครับ ครับ
เศรษฐกิจแบบพึ่งพากันนี่คือต้องต่างคนต่าง มีผู้ละตัวสองตัว เลี้ยง
ครับ
เลี้ยงแล้วก็ขายนำกันนะครับ
เลี้ยงแล้วก็ขายนำกันได้นะครับ
ครับปัจจัยหนึ่งที่มันมีผลต่อการขุนก็คือเรื่องอาหาร
ครับ
อาหารงัวขุนนี่ส่วนใหญ่จะใส่อาหารข้นอาหารกระสอบนะ
ครับ
ที่มีพวกเอกชนเขาเฮ็ดขาย อันนี้พวกในกลุ่มเขาเองต่อกันก็เฮ็ดเฮ็ดผลิตขึ้นมาแล้วก็เอาไปมามันต้นทุนมันจะสูงคือกันเพราะว่าเขาซื้อวัตถุดิบมาแต่ละอย่างมันใส่บ่เบิดพร้อมกัน
ครับ
อย่างซื้อกากมันมาอย่างซื้อกากถั่วมาอย่างซื้อหยังมานี่เวลาผสมแต่ละล็อตนี่บางทีมันเหลือนั่นเหลือนี่เอาไปมาก็เลยกลายเป็นค่าใช้จ่าย
ครับ
ตอนหลังมาก็เลยไปซื้อซื้อเขาเฮ็ดขายเลย
อืม ครับ
ซื้อเขาเฮ็ดขายก็ตกกิโลละแปดบาทเก้าบาทสิบบาทแล้วแต่
ครับ
แล้วแต่ของบริษัทต่างๆแล้วแต่ของเอกชนต่างๆ
ครับ
ที่เขาเฮ็ดขายเขาให้กินตัวนี้ หัวอาหารข้นกับเฟืองอย่างเดียว
ครับ
นะครับม้วนอื่นบ่ต้องหญ้าเขียวหญ้าเขียวบ่ต้อง
อ๋อ
อันนี้เขาก็ใส่เวลาอยู่ประมาณถ้าเป็นงัวน้ำหนักสี่ร้อย
ครับ
เขาก็สิเฮ็ดน้ำหนักมันให้มันได้อยู่ห้าร้อยนี่ก็ใส่เวลาอยู่ประมาณสามเดือน
ครับ
สามเดือนนี่ก็สามเดือนสี่เดือนบ่เกิน
ครับ ครับตัวนี้อ่าอาจารย์บอกถึงนี่อ่าพันธุ์ผสมชาโลเล่
ลูกผสม ลูกผสมชาโลเล่
ชาโลเล่นะครับครับ
คือก็คือหมายว่ามีแม่บามันเราเอาชาโลเล่เลือดลอยไปผสมเข้าไป
ครับ
ลูกออกมาเอามาขุนจะเป็นตัวผู้
ครับอ่า
ตัวแม่กับเพศแม่พันธุ์ได้
ครับระยะเวลาที่เราสิใช้งัวมาขุนเนี่ยอาอาจารย์กำหนดประมาณจักปีครับ
อ่าดีที่สุดก็คืองัวน่าจะเป็นสองปีขึ้นไป
ครับ
สำหรับตลาดที่ที่เคยส่งเด้ตลาดที่เคยส่งสองปีสามปี
ครับ
ขางัวเป็นงัวแก่แต่โค้งจอยๆนี่เขาแหงมากเขาแหงนิยมแถวกลุ่มนี่
อืม ครับ
หลังจากเขามาทายพยาธิเขามาฉีดยาให้ยังมีต่างๆแล้วให้วัคซีนวัคซีนแล้วเนี่ยเขามาขุนมันขึ้นไว้เพราะว่าโครงสร้างมันใหญ่แล้ว
อืมครับ
ถ้าเป็นงัวหนุ่มนี่มันยังมาสร้างโครงสร้างอยู่นำ
อ๋อครับอาจารย์เพิ่นก็แนะนำ
ครับ
ผู้ใดอยากเลี้ยงอยากขุนนะครับก็ให้เป็นชาโลเล่เนาะอาจารย์เนาะ
ครับลูกผสมชาโลเล่ก็ได้ลูกผสมแบงกัดแองกัด
ชาโลเล่เลือดผสมครับ บะ ครับ ครับ
อาบีมาสเตอร์
ครับ
ได้หมด
ได้หมด
ครับ
ครับระยะอ่าอาอายุงัวเนี่ยก็
สองปีขึ้นไป
สองปีขึ้นไปนะครับมันก็คือโครงสร้างใหญ่ใหญ่พอแล้วครับ
มันมันจะเริ่มแล้วมันจะเริ่มพอแล้วนะครับ
ครับแล้วก็มามาเฮ็ดแต่ให้อ้วนเนาะอาจารย์เนาะ
จะไม่แต่ให้อ้วน
ครับ
ครับ อันนี้คือคือขุนอ้วนส่งทั่วไป
ครับ
บ่เป็นขุนงัวเกรดพรีเมียม
ครับ
ถ้าเกรดพรีเมียมเขาก็จะมีสูตรของเขาต่างหาก
ครับ อันนี้เว้าถึงสูตรทั่วไปเนาะอาจารย์เนาะ
อ่านี่ทั่วทั่วทั่วไปครับ
ครับ
ครับ
อาจารย์ครับอ่าช่วงนี้ผมคือเห็นในฟาร์มอาจารย์มีแต่แม่พันธุ์ครับ
เอ่อแต่ก่อนเนี่ยก็เลี้ยงขุนขุนทีละห้าสิบหกสิบโต
ครับ
ตอนหลังมาหลังจากโควิดมานี่ส่งออกค่อนข้างจะยากก็เลยเอางัวขุนส่งออกล็อตสุดท้ายเบิดแล้วก็หยุดไปก่อน
อืม ครับ
แล้วมันหาเขาก็ยากมันแพง
ครับ
อันที่สองก็แม่พันธุ์ที่มีอยู่แล้วก็มามาผสมใหม่
ครับ
ผสมเป็นงัวเลือดร้อยเข้าไปผสมเป็นอ่าสายพันธุ์ที่ดีเข้าไป
ครับ
เพื่อสิเฮ็ดเป็นแม่พันธุ์ต่อ
อืม
เพราะว่าถ้าเราไปซื้อเขาอย่างเดียวหลายมันกับต้นทุนมันก็หนักไปเรื่อย
ครับ อาจารย์กับอ่าหมายถึงว่าเป็นการลดต้นทุน
เป็นการลดต้นทุนในฟาร์มเจ้าของ
ครับ ในฟาร์มเจ้าของ
ปรับปรุงพันธุ์สายพันธุ์เจ้าของ
ครับ
แต่ว่าส่วนหนึ่งถ้าเป็นลูกผสมแม่พื้นฐาน
คัน ครับ
ผมก็ยังใส่ชาโลเล่ไว้อยู่
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นเลือดร้อยอยู่ในนี่ก็ใส่เลือดร้อยเข้าไปเพื่อสิให้เป็นแม่พันธุ์
ครับ
นะครับอย่าแยกเพศไว้
ครับอ๋อคันเป็นงัวงัวเถิกก็หมายถึงว่าอาจารย์ก็จะมาขุน
นะครับ เอามาขุน ครับ
งัวแม่ก็เฮ็ดแม่พันธุ์
เป็นแม่พันธุ์
ครับต่อไปนะครับ
ครับ ครับ
อาจารย์สิฝากหยังถึงพ่อแม่พี่น้องผู้เพิ่นอยากเลี้ยงงัวขุนตอนนี้
เอ่อเลี้ยงงัวขุน
การตลาดเป็นแบบใดยากบ่ง่ายบ่
ครับ
ครับ
สำหรับคนที่หันอยากมาเลี้ยงงัวขุนตอนนี้อ่าในความเห็นของผมนะครับก็สามารถขุนได้
ครับ
ถ้าท่านสามารถหาแม่หางัวงัวตัวผู้นี่ที่บ่แพงเกินไป
ครับ อืม
นะครับเอาเขามาขุน
ครับ
แล้วก็ผมคิดว่าตลาดงัวขุนมันก็สิไปได้อยู่ดอกแต่เพียงแต่หมายว่าโรคภัยไข้เจ็บมันกำลังระบาดอยู่
ครับ
อ่าแต่ว่าต้องต้องอดทนแหน่
ครับ
นะครับอ่าส่วนไผสิอยากเริ่มขุนถ้ามีแม่อยู่แล้วผมคิดว่าผสมชาโลเล่หรือแบงกัสแองกัสไว้
ครับ
แล้วก็ลูกออกมาก็เอางัวเจ้าของล่ะขุนเลี้ยงไปก่อนเลี้ยงไปจักปีหนึ่งสองปีปีกว่าแล้วก็เริ่มขุนบัดนี้
ครับ
นะครับมันก็สิเป็นการลดต้นทุนแล้วก็สิมีกำไร
อืม
นะครับ
ตัวนี้สิเห็นกำไรกว่าเราซื้อมาเนาะอาจารย์เนาะเพราะว่ามันเป็นเป็นงัวเราเอง
แม่นครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เป็นงัวเราเองครับ
ครับ
ครับ
นะครับ ครับพ่อแม่พี่น้องครับอ่าฟาร์มอาจารย์นะครับเป็นกาได้รางวัลชนะเลิศอันดับสองของภาคอีสานอ่าตอนล่างนะครับมื้อนี้ก็มีทางเจ้าหน้าที่จากปศุสัตว์นะครับ มามอบรางวัลให้เพิ่นถึงฟาร์มนะครับมื้อนี้
วัว
ครับ
ก็อย่างนี้นะครับวันวันนี้นี่มาแสดงความยินดีกับท่านผอโควิดนะครับ ซึ่งเป็นประธานกลุ่มแปลงใหญ่
ครับ
ของอาตำบล
คูเมือง
คูเมืองนะครับ
ครับ
อ่าซึ่งชนะเลิศการประกวดอ่าแปลงใหญ่ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งอยู่ที่จังหวัดอุบลนะครับ
ครับ ครับ
อ่าทั้งหมดเรามีการประกวดอยู่ทั้งหมด แปด จังหวัดนะครับเป็นในเขตอีสานใต้
ครับ ครับ
อ่ากลุ่มแปลงใหญ่ของคูเมืองเนี่ยก็ได้รับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งวันนี้ก็เลยมามอบ อ่าประกาศเกียรติคุณนะครับให้กับทางอาจารย์นะครับ
ครับพร้อมเงิน
ครับ
ก็ก็ก็พร้อมเงินรางวัล
รางวัล
ครับ
นะครับ ให้กับอาจารย์ไปแล้วนะครับก็
อันนี้ผู้จัดการแปลงใหญ่
ครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะ
ครับครับผม
แนะนำตัวนะครับ
ครับปศุสัตว์อำเภอวารินชำราบครับ
ครับ
ครับผม
ครับอ่ะชื่อชื่อ
หมอวิชุกร
เอ่อหมอวิชกรชุมแสงครับ
ครับ
ครับผม
ครับ อ่าครับพ่อแม่พี่น้องครับเฮาก็ได้ฟังอาจารย์เพิ่นเว้าแล้วนะครับเดี๋ยวผมสิสรุปให้พ่อแม่พี่น้องฟังนะครับว่าอ่าอาจารย์เพิ่นเว้าเรื่องหยังแหน่นะครับก็คือประเด็นหลักๆนี่คือตอนนี้นะครับสภาพอ่าตลาดน่ะของวัวขุนนะครับค่อนข้างที่จะส่งออกยากนะครับเพราะว่าติดกับเรื่องโรคเรื่องหยังนะครับอ่าอาจารย์เพิ่นก็แนะนำให้หันมาเลี้ยงอ่าพวกแม่พันธุ์ก่อนนะครับเพื่อสิว่าให้มันออกลูกก่อนนะครับแล้วก็จั่งได้เอามาเข้าขุนนะครับเพื่อประหยัดต้นทุนนะครับของเจ้าของ อ่าในภายภาคหน้าที่เฮาสิเลี้ยงนะครับเพราะว่างัวขุนนี่ก็เริ่มขุนเนี่ยมันก็ประมาณปีกว่าถึงสองปีนะครับถึงสิเริ่มมามาขุนได้นะครับอาจารย์เพิ่นก็แนะนำประมาณนี้เอออาจารย์ครับคันพ่อแม่พี่น้องเนี่ยเพิ่นสนใจอยากมาเยี่ยมมายามอาจารย์เนี่ยให้มาหาอยู่ไสครับ
ครับกะฟาร์มตั้งอยู่บ้านคูเมือง
ครับ
อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบล
ครับ
กะห่างจากวารินชำราบอยู่แปดกิโล
ครับ
ออกมาเส้นกันทรลักษ์แล้วก็เลี้ยวซ้ายเป็นทุ่งเกษม
ครับ
นะครับก็สิเจอพอดี
ครับ
นะครับ
ครับอ่ะ
หรือโทรศัพท์มาหาผมก่อนก็ได้คือหมายเลข
ครับ
ศูนย์เก้าสาม สามสองห้าสี่ศูนย์ห้าสี่
ครับ
ครับผม
ครับมื้อนี้ผมครับอ่าท่านผอโกวิทนะครับบุญเฉลียวก็ขอจบคลิปแล้วก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เยี่ยม